สวัสดีครับผมสวัสดีคลิปสําหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กาลังเข้ามารับชมคลิปนะคะผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินคาเกษตรของเรานะครับผมมาเจอกับโปรโมชั่นรับส่งการนะครับผมของเกรดพรีเมียมงานคัดนะครับผมสําหรับรองเท้านารีรองเท้านารีเชียงดาวนะครับผมใครที่ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนวันสงการานต์ซื้อไปปลูกได้วันหยุดยาวนี้นะครับหรือใครจะไปเยี่ยมญาติซื้อส่งไปให้ญาติเป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ผิดหวังเพราะเป็นงานกอเก็็พผีเนียมแต่ขายในราคากิโลโปรโมชั่นวันสงการานต์มาเลยครับงานกอแบบนี้กอละกิโลกว่าวาเลยเนี่ยครับอัน,นกอที่หนึ่งอลังการอลังการทุกกอหาแล้วถึงไม่กอก็คืองานใหม่สดสวยอลังการกอที่สอง เนี่ยครับกอละกิโลนะฮะเนี่ยแล้วถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยสามสี่กอสามสี่กอกิโลแบบนี้นะครับกอแบบนี้นะครับผมเวลาเอาไปปลูกลงกระถางดอกเขาจะเป็นแบบนี้สวยเลยนะครับดอกอยู่ตรงไหนนอ้อเดี๋ยวนะครับเนี่ยครับผมดอกถ้าได้เป็นกอก,ก็จะดอกสับรังสวยแบบนี้เลยนะครับผมนะรองเท้านารีเชียงดาว นะครับผมงานเป็นกอสวยเลยผมสกายถูกๆนะครับผมราคานะครับผม1กิโลเพียง900บาทนะครับผมงานกองานคัดงานพรีเมียมนะครับผมเนี่ยดูสิทุกอันเป็นกอใหญ่หมดเลยนะครับเนี่ยใหญ่อลังการหมดเลยไม่ได้วัดเซนติเมตรค่ะแต่อย่างต่ำคือ40เซนติเมตรขึ้นเลยความยาวของใบนะครับผมความอลังการนะครับดูเลยอลังการหมดเลยนะครับ รองเท้านารีเชียงดาว1กิโลเก้บาทส่งฟรีนะครับผมใครรับ3ากิโลสองพบาทส่งฟรีนะครับงานกอใหญ่อลังการแบบนี้หมดเลยนะฮะต้นสวยหมดเลยนะครับดูกอนะครับอลังการมากแต่กอน,นี้ก็กิโลกว่าได้เป็นประมาณ20กว่ายอดนะครับผมคือเวลาออกดอกคุณไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาสมบูรณ์นะฮะ รากแน่นเวลาเอาไปปลูกวัสดุปลูกนะครับผมเป็นกากกะเพราสับแล้วก็ดินหรืออิดมอนทุกนะครับผมปลูกง่ายครับผมรองเท้านารีเชียงดาวค่อนข้างทนนิดนึงเพราะว่างานเข้ามาสวยแล้วก็ใบใหญ่แบบนี้นะครับผมใครสนใจนะครับผมของขวัญรับปีใหม่ไทยสงการหรือเอาไปปลูกเล่นไม่ได้ไปบ้าอ่าไม่ได้ไปไหนวันสงการนะครับผมวันหยุดยาวตรงนี้ไม่ผิดหวังงานกอเลยนะครับผมรองเท้านารีเชียงดาวไม้มาสมบูรณ์นะครับดูแต่และกอ ดอกใหญ่อันทังการครับผมเนี่ยกอเล็กกอใหญ่ก็เป็นกอหมดเลยอย่น,นี้ก็เป็นยอด 3, 4ยอดขึ้นมานะครับผมใครสนใจนะครับผมหกิโลเก้ารบาทรองเท้านารีเชียงดาวหนึกิโลเก้ารบาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครรับ3ากิโลผมคิด2,400บาทใครรับ10บกิโลผมคิดแค่6,000บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาหาเราที่เบอร์0959418988นะครับผมรองเท้านาดีเชียงดาว1กิโลได้เยอะครับไม้ไม่หนักไม้ยังไม่โดนน้ำนะครับผมไม้เบานะครับกอใหญ่อลังการเป็นแพรสวยเลยนะครับผมไม้มาค่อนข้างสดครับเอาโอเคใครสนใจรับไปปลูกนะโทรมาที่เบอร์0959418988ได้เลยนะครับผมรองเท้านาดีเชียงดาวนะครับผมงานกอค่อนข้างสวยใหญ่ยักษ์อลังการ บอกย้ำอีกรอบนะครับผมพ่าผมขายของนะอย่าพิ่งลำคาญหนึ่งกิโลเก้าร้อยบาทนะครับผมส่งฟรี 3. สามกิโลรับไปเลยนะครับผมสามกิโลสองพันสี่สิบกิโลรับไปแค่หกพันบาทนะครับผมส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มบนโต๊ะนี้จะมีอยู่ประมาณสิบกว่ากิโลครับเนี่ยใครรับคือคุ้มมากดูมาหึงมามากครับเป็นกอใหญ่ยักษ์อลังการมาหึงมาเลยแต่ละอันนะ เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีวันสงการสวัสดีวันจีใหม่ไทยนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนมีความปลอดภัยนะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสำหรับเรื่องรองเท้านารีเชียงดาวสวัสดีครับ